Care Corner ร่วมห่วงใยโดย โรงพยาบาล Samitivej คุณผู้ชมคะ เดี๋ยววันนี้ในช่วงของ Care Corner นะคะเดี๋ยวจะคุยกับแพทย์หญิงรัชนีชาญสุชัยค่ะ อายุรแพทย์ทางด้านระบบประสาทนะคะ ในเรื่องของอาการปวดศีรษะ คุณผู้ชมบอกแหมเป็นกันบ่อยๆหรือเปล่าคะอ่ะเดี๋ยวมาฟังดูนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหมอคะพอพูดถึงเรื่องของการปวดศีรษะ สาเหตุจริงๆมาจากอะไรคะ
ในแง่ของโรคที่พบบ่อยๆนะคะ ก็จะมีอยู่สี่โรคด้วยกันค่ะ โรคอันดับหนึ่งที่พบบ่อยๆนะคะ คือโรคที่เกิดจากกล้ามเนื้อบริเวณศีรษะเนี่ยตึงเกร็งมากกว่าปกติ ซึ่งมักพบในคนที่ทำงานออฟฟิศ ทำงานที่ต้องใช้สายตาเยอะๆ ส่วนใหญ่ก็มักจะมาด้วยอาการปวดบีบๆบริเวณขมับ
ค่ะ
ปวดเหมือนมีอะไรมาบีบมารัด หรือบางคนให้ประวัติว่าเหมือนมีอะไรมาครอบที่ศีรษะเลยค่ะ แล้วก็บางคนอาจจะมีอาการปวดตึงต้นคอ แล้วก็บริเวณสะบักร่วมด้วยแต่ว่ามักจะไม่มีอาการอย่างอื่น เช่น ไม่มีอาการตามัวเห็นภาพซ้อน ไม่มีอาการชาหรืออ่อนแรง ส่วนใหญ่ก็มักจะมีอาการช่วงบ่ายๆถ้าได้นั่งพักพักสายตา
อื ม
นอนพักผ่อน พวกนี้อาการก็จะดีขึ้นได้ค่ะสาเหตุอันที่สองที่พบได้บ่อยเหมือนกันก็คือโรคไมเกรน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งลักษณะการปวดศีรษะนี่จะเป็นลักษณะของปวดตุ๊บๆ เหมือนที่เราทราบกัน คือปวดตุ๊บๆข้างเดียว มักจะเป็นนานหลายชั่วโมง ประมาณสี่ชั่วโมงถึงได้ถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมง มีอาการกลัวแสง กลัวเสียง หมายถึงว่า กระตุ้นให้มีอาการปวดได้ถ้าโดนแดดจ้าๆ
ค่ะ
อากาศร้อนๆ เสียงดังๆ ใกล้จะมีฤดูก็จะมีอาการปวดศีรษะมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็บางคนมีอาการรุนแรงได้ เช่นมีคลื่นไส้อาเจียนได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มมีอาการที่อย่างที่หมอกล่าวถึง
ค่ะ
เช่น ลักษณะที่เข้าได้กับไมเกรน ถ้ามีอาการผิดปกติอย่างอื่นนอกเหนือจากปวดหัว
ค่ะ
เช่น ถ้ามีอาการชาครึ่งซีกอ่อนแรงครึ่งซีก อันนี้อาจจะจำเป็นต้องกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ
อ๋อค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันถึงตรงนั้นทีหลังนะคะ
ค่ะอันที่สามคือโรคที่เกิดจากสาเหตุบริเวณที่อยู่บริเวณศีรษะ ไม่ว่าจะเป็นไซนัสอักเสบ ซึ่งมักจะมีประวัติเป็นหวัดนำมาก่อน
อ๋อ
ปวดบริเวณหว่างคิ้วหรือว่าโหนกแก้มซึ่งเป็นตำแหน่งของไซนัส
ค่ะ
มีอาการเช่นน้ำมูกเขียว หายใจมีกลิ่น เวลาเวลามาหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็จะตรวจบริเวณที่เป็นตำแหน่งของไซนัส เช่นเคาะบริเวณของไซนัสว่ามีอาการปวดหรือเปล่า ถ้ามีอาการปวดก็แนวโน้มน่าจะเป็นทางไซนัสอักเสบ
ค่ะ อือฮึ
การรักษายืนยันก็ฟิล์มเอ็กซเรย์ก็จะช่วยบอกเราได้นะคะ
ค่ะ
โรคอันที่สี่ที่พบไม่บ่อยนักแต่เป็นโรคที่สำคัญที่ทุกคนกลัวกัน เช่นเป็นประเภทเส้นเลือดในสมองไม่ว่าจะเป็นแตกหรือตีบ ซึ่งอาการก็จะมาด้วยอาการชาครึ่งซีกอ่อนแรงครึ่งซีกพูดไม่ชัดปากเบี้ยวกลืนลำบากเห็นภาพซ้อน
ค่ะ อ
อาการที่มี
ืม
เป็นลักษณะแบบปวดทันที หรือว่ามีอาการที่ผิดปกติทางระบบประสาทที่เป็นทันทีเนี่ยแนวโน้มน่าจะเป็นทางหลอดเลือดสมองไม่ว่าจะเป็นแตกหรือตีบ ซึ่งถ้ามีอาการดังกล่าวควรรีบมานะคะ
ค่ะ
ส่วนอันที่สองที่พบบ่อยๆก็คือเนื้องอกในสมองซึ่งปวดเป็นลักษณะขั้นบันได
ค่ะ
คือปวดมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
กินยาอาจจะพอทุเลาบ้างแต่จะไม่ถึงขนาดหายขาดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการเรื้อรัง
อ๋อค่ะ
สองสามอาทิตย์กินยาไม่หายควรจะมาหาหมอได้แล้ว
เหรอคะ อย่างนี้คุณผู้ชมดูตัวเองสักนิดหนึ่งไหมคะ คุณหมอคะว่า ปวดแบบไหนหรือหรือว่าปวดช่วงเวลาใดหรือปวดนานแค่ไหนแล้วเอ๊ะอย่างนี้แปลว่าอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วต้องมาหาคุณหมอคะ
อืม อืม ในคนอายุที่เยอะพอสมควร เช่น ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป หรือว่าเป็นอาการปวดที่แบบปวดรุนแรง
ค่ะ
ปวดเหมือนหัวจะระเบิด ไม่เคยปวดรุนแรงอย่างนี้มาก่อน นี่สมควรมาตรวจตั้งแต่เริ่มมีอาการเลยค่ะ
ค่ะ
หรือว่ากินยารักษา แก้ปวดธรรมดาทั่วไปแล้ว สี่ห้า วันถ้าไม่ดีขึ้น ทั้งๆที่นอนหลับพักผ่อนเพียงพอแล้ว ไม่มีเรื่องเครียดอะไรที่จะกระตุ้นให้มีอาการปวด แล้วยังไม่หาย อันนี้ก็สมควรมาหาหมอเรื่องที่สี่ก็คือปวดศีรษะที่มีอาการอื่นร่วมด้วย
เอาค่ะ
เช่น มีชาครึ่งซีก อ่อนแรงครึ่งซีก
ค่ะ
พูดไม่ชัดปากเบี้ยวกลืนลำบาก
อืมอืมอืม
เห็นภาพซ้อน อันนี้ก็มาดูกัน
อันนั้นต้องมา คุณผู้ชมค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ปวดหัวอย่างไรต้องรีบมาพบแพทย์
ก็ปวดหัวตั้งในคนอายุเยอะนะคะ เอ่อ อายุเกิน ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ขึ้นไป โดยที่ก่อนหน้านั้นไม่เคยปวดศีรษะมาก่อน ปวดหัวที่เป็นรุนแรง ปวดเหมือนหัวจะระเบิด อันที่สามคือปวดที่เรากินยาทั่วไปแล้ว เช่นกินพารายาแก้ปวดธรรมดาทั่วไปแล้วไม่ดีขึ้น เรื่องที่สี่ก็คือปวดศีรษะที่มีอื่นร่วมด้วย เช่น มีชา มีอ่อนแรง มีอาการผิดปกติทางระบบประสาท ไม่ว่าจะเป็นตาเห็นภาพซ้อน พูดไม่ชัด ปากเบี้ยว อันนี้ต้องรีบมานะคะ
คุณหมอคะทำอย่างไรถึงจะไม่ปวดศีรษะคะ
อันดับที่หนึ่งนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อันที่สองก็คือหลีกเลี่ยงความเครียดนะคะ แล้วก็อันที่สามก็คือเมื่อมีอาการผิดปกติ เช่น ถ้าเรามีปัญหาด้านสายตา เช่นสายตามองเห็นภาพไม่ชัด อันนี้ต้องรีบแก้ไข เพราะว่าบางทีถ้ามีปัญหาทางด้านสุขภาพทางด้านสายตานี่ต้อง ถ้าเราไม่ได้แก้ไขอาการปวดหัวก็ไม่หายนะคะ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะไม่ปวดหัวกันอีกแล้วนะคะปวดศีรษะหายค่ะไปจากพวกเรากันเลยช่วยกันดูแลสุขภาพค่ะกับแพทย์หญิงรัชนีชาญสุชัยนะคะอายุรแพทย์ระบบประสาทโรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์ค่ะขอบคุณนะคะคุณหมอคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ด้วยรักและห่วงใย